ศัพท์ชีววิทยาในวันนี้ขอนำเสนอคำว่า codominant แปลว่าเด่นร่วมกันครับ กฎของเมนเดลเขาได้บอกไว้ข้อหนึ่งว่าลักษณะเด่นต้องข่มลักษณะด้อยเสมอใช่ไหมครับ แต่ในกรณีของ codominant เนี่ย เมื่อมีลักษณะเด่น 2 ลักษณะมารวมกันในโครโมโซมเนี่ย ก็จะแสดงทั้ง 2 ลักษณะออกมาเลย ซึ่งจะเกิดขึ้นกับโครโมโซมที่มี
จีโนไทป์
แบบ heterozygous หรือเป็นพันทางครับ อย่างเช่นวัวตัวสีขาวและตัวสีน้ำตาลที่เป็นลักษณะเด่นทั้งคู่ เมื่อมาผสมรวมกันก็จะได้เป็นวัวที่มีลายสีขาวและสีน้ำตาลครับ หรือดอกไม้สีแดงสีขาวที่เมื่อผสมกันแล้ว ก็เป็นสีขาวสีแดงสลับกันอย่างนี้ไปเลย ส่วนของมนุษย์ก็สามารถพบได้เช่นกัน โดยจะเกิดขึ้นในระบบหมู่เลือด ABO ครับ ซึ่งก็คือหมู่เลือด AB นั่นเองที่แอลลีล A และแอลลีล B ต่างเป็นลักษณะเด่น เมื่ออยู่คู่กัน มันก็เลยแสดงเป็น AB ซะเลย ซึ่งเราก็เห็นชัดเจนเนาะว่ามันเป็นลักษณะที่นอกเหนือจากกฎของเมนเดลนั่นเอง